ลุ 28 กรกฎาคม บังคมบาท บรมนาถแห่งจักรีศรีสยาม มหาวชิราลงกรณ์กชรนาม ทั่วเกตกามเสด็จไปได้ปรีดา ลุ 70 พรรษาได้มาถึง น้อมกำนึงถึงพระคุณอดุลค่า ร้อยใจภักดิ์จักรีวงศ์องค์ราชา ไทยทั่วหล้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุธรรม เศรษฐพิสาร ประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดตรัง พร้อมด้วยสมาชิกชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดตรัง